ติดไหมนะครับ ติดไหมครับ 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 โอ้เกือบบ่รอด สวัสดีครับวันนี้ช่องบ่าวเล็ก Channel ครับสิพามาชมรถเกี่ยวร้าน BP Tractor เช่นเคยนะครับ วันนี้เขามาอยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ มาเกี่ยวข้าวหน้าท่ามไปแล้วครับหนีน้ำท่วมครับ โอ้สูบออกเลยครับ ใช้เครื่องรถ คูโบต้า หรือรถอีโกงนะครับ มาสูบออก นะครับ วันนี้วันที่ 26 กรกฎาคม พศ 2565 นะครับ เอากลับมาชมเกี่ยวเขา เขานี่เขา 43 นะครับ เสียดายครับ มันน้ำท่วมนะครับ ข้าวก็ยังสุกไม่ดีเท่าไหร่ นะครับ เอากลับมาพบพ่อครับ รถเกี่ยวร้าน BP Tractor เช่นเคยครับ คันเก่าคันเดิมครับ จากเกี่ยวไปวันที่ 21 นะครับวันนี้เขากา ได้มาชม รถเกี่ยวร้าน BP Tractor เช่นเคย นี่ครับเขายังสุกบ่ทันได้ ดีปานใดครับ แต่ก็ต้องเกี่ยวครับ น้ำปีนี้มาแห้งครับ นี่ครับ น้ำจะท่วมฝั่งนะครับ สูบตั้งแต่เมื่อคืนแหละเล่าว่า ถ้าไม่สูบนะครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ นี่ครับ มื้อนี้เฮาอยู่บ่ไกลบ่ไกลครับ หลังเทศบาลอำเภอ หลังเทศบาลตำบลชุมพลบุรีนะครับ เกี่ยวข้าวนาตะพอน นี่ครับฝั่งนี้ก็สุกดีอยู่ครับ แต่ฝั่งติดน้ำบ่ค่อยสุกครับ มัน ถ้าทิ้งไว้อีกสัก10 วันนะครับ พอดีแต่ว่ามันทิ้งบ่ได้นะครับ เพราะว่าปีนี้น้ำมาเร็วนะครับ นู่นครับ เห็นไกลๆนะครับ ฝั่งโคกยูคานะครับ นี่ครับน้ำ มาเร็วมากปีนี้ สองเจ้าแล้วครับ ภายในเดือนนี้นะครับ นี่ครับ สร้างงานท่วมไปแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับโอ้ย ห่วงเขายางงามครับ แต่ว่า มันยังเขียวอยู่ไหมครับ แต่ก็ ต้องเกี่ยวนะครับ นี่แหละครับที่วิถีชาวนา นี่ก็ข้าว 43 นะครับ นี่ครับจะพามาชมน้ำนะครับ เราเสียดายเขาครับ สูบตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับนี่ โอ้โห เขากอยางงามครับ อย่างสวยแล้วครับ นี่นะครับ ถ้าผมมีกระสอบทรายตัวนี้นะครับ ท่วมแล้วครับ ตรงนี้เป็นที่ต่ำนะครับ เขายางงามครับ เขามีกระสอบทรายตัวนี้นะครับท่วมเรียบร้อย น้ำมาเร็วครับปีนี้ นี่ครับ หลังเทศบาลอำเภอชุมพลบุรีนะครับ รถเกี่ยวร้าน BP Tractor นะครับวันนี้สั่งเหลียวนะครับ คนละครับก็คือช่างเหลียวโคกสูง โอ้ย น้ำตมเลยครับ แต่ข้าวอย่างสวยเลยครับเนี่ย นี่ครับ ถ้ามันมีกระสอบทราย สี่ลูกนี่เรียบร้อยครับ นี่ครับ ถ้าทิ้งไว้ขึ้นนี่จบครับ ท่วมหมด นี่ครับร้าน BP Tractor นะครับ นี่เสี่ยชัยมาคุ้มเอง ครับช่างเหลียวโคกสูง นี่ครับรถเกี่ยว DC 70G พัดนะครับ ขยายปาก 95 นะครับ ของร้าน BP Tractor มื้อนี้ก็มาเกี่ยวเข่าหนีน้ำท่วมอีกคือเก่าแล้วครับ นี่ครับข้าว 49 นะครับ นี่ครับเจ้าของนา สิเต็มอุ้มแล้ว สิเต็มอุ้มเหรอ เอาลงเลยลงเลยพ่อเอาลงเลย เปิดเปิด เต็มแล้วครับหนึ่งอุ้ม โอ้เม็ดงามอยู่
ซื้อให้อยู่ดอกเนาะ
เออ เขียวแน่อยู่แต่กะเดี๋ยวกะเศร้าเขียวแล้ว
ตากจังหน่อยเคลียร์อยู่ล่าง เอามือทุบมาปก
เออ แมนครับ
โอ้มันนี่คือตากกินดีเลยว่ะ
แมน นี่ครับ รถร้าน BP Tractor นะครับ มีสร้างเหลียวนะครับเป็นคนขับ นี่ครับ เดี๋ยวได้ครึ่งหนึ่งครับเต็มอุ้มเขางามครับแต่ว่า ดูนะครับ น้ำจะเข้ามานะครับ มีน้ำท่วมคือเก่า สร้างเหลียวจัดให้วันนี้ครับ หลายเนาะเหลียวเนาะ
เดี๋ยวเร็วกว่าเนาะ
เออ นะครับ DC 70G พัดนะครับของร้าน BP Tractor ขยายปาก 95 นะครับ นี่ครับหน้าลมครับ นะครับหน้า ลมมากๆ โอ้ยจมซะนะครับจมซะเนาะ โอ้ยดินเหนียวมากครับ ดินเหนียวแห้งครับ แต่รถ DC 70G ของร้าน BP Tractor บ่ยันครับ นี่ครับย่ำห้อยเก่าบ่ได้เลยครับ เพราะว่า นาโล่งมากครับ หน้ามันโล่งแห้ง นะครับขยายป่า95นะครับ เกี่ยวดันหรือเกี่ยวเลดครับ โอ้ยโล่งมากครับ ติดไหมนะครับติดไหมครับติดไหมครับติดไหมครับ ติดไหมครับติดไหมครับ ติดไหมครับ โอ้เกือบบ่รอด ช่างเดียวว่าเกือบไม่รอด นะครับเหนียวมากครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ นี่ครับหลังเทศบาลอำเภอ ตำบลชุมพลบุรีนะครับ นี่ครับผมยืนอยู่นี่ระดับน้ำ อยู่ประมาณเคียงเอวผมนะครับนี่ นะครับมอง นี่ครับปลายเข่าครับระดับน้ำครับ ถ้าน้ำเข้ามาก็ท่วมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นาหล่มมากครับ ติดซะนะครับ ครับระดับน้ำครับ ระดับน้ำก็ระดับเขา พอกันครับ นะครับก็สิแล้วแล้วนะครับ รถเกี่ยว DC 70G ร้าน BP Tractor นะครับ ขยายปาก 95 นะครับสนจิตสนใจมาชม ปากเกี่ยวได้ก็อยู่ที่อำเภอชุมพลบุรีนะครับ นี่ครับมาเกียร์เข่าหน้าท่ามนะครับ โอ้หน้าลมครับ นะครับก็ขอ จบคลิปไปซ้ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อบ่พลาดการติดตาม คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ